นี่พวกแก เกรดเป็นไงกันบ้างอะ
ดี
ดี
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าถ้าพวกแกตั้งใจยังไงก็ต้องสอบได้คะแนนดี
พวกฉันน่ะได้เกรดดีด็อกค่ะ
เข้าเรียนก็เหมือนกัน ทำไมเกรดไม่เท่ากันล่ะไม่ยุติธรรมเลย
ไม่หรอก ฉันก็แค่ฟุกๆได้ B บวกมาเอง
โห แกได้เอเลยเหรอพึ่ง
แกเรียนเก่งจังเลยอ่ะ วันหลังติวให้พวกฉันบ้างดิ
ใช่ใช่แกติวให้ฉันด้วยนะ
โอเคได้ งั้นไว้ก่อนสอบอะเดี๋ยวเราค่อยติวด้วยกันเนาะ
ต้องขอบคุณพึ่งเลยนะเนี่ย
ก็เพราะว่าความพยายามของพวกแกนั่นแหละที่ทำให้ได้เกรดดีแบบเนี้ย
อีฟล่ะ เกรดดีขึ้นไหม
ฉันได้เออะ
แกได้เอเหมือนพึ่งเลยอะ
โอ้ยแกเก่งมากเลยอะ
ดีจังเลย แก๊งเรามีคนเก่งตั้งสองคน
งั้นครั้งหน้าอีฟมาติวให้พวกเราด้วยนะ
วันนี้มีเมนูหลากหลายดีเนาะ
แลกกันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากกินข้าว วันนี้แกน่ารักนะเนี่ย
แกแต่งตัวลุคนี้อะก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
พวกแกก็พูดเกินไป
ไม่เกินไปหรอกนะอีฟเนาะ
อ๋อใช่ น่ารักดีนะ
แล้วแกจะกินอะไรอ่ะ
กินขนมจีนเหมือนบางนาละกัน
อ๋ออยากกิน อ้าวอีฟ วันนี้แต่งตัวเหมือนพึ่งเลย
อ๋อ พอดีฉันซื้อกระโปรงพีชมานานแล้วอะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ใส่เลย
แต่แกแต่งแบบนี้ก็น่ารักดีนะ
แกตัวเล็กหุ่นดีอะใส่อะไรก็สวย
อุ๊ยฉันไม่ได้หุ่นดีอะไรเลย แค่อยากใส่แบบที่ชอบอะ
นี่ถ้าพวกแกยืนคู่กันนะ ฉันนึกว่าฝาแฝด
แฝดอะไรเล่าเพิ่งสวยกว่าฉันอีก
หยุดไม่ต้องเกี่ยงกันจ้ะ ฉันสวยสุด
โอ้โห มั่นมาก เลิกใช้เหมยตูให้ได้ก่อนเถอะ
แหมแกก็เลิกใช้พรีเมียมให้ได้ก่อนเถอะ วันนี้ไปหาอะไรกินกันไหม
ได้นะฉันอยากกินของหวานอะ
ฉันคงไม่ได้ไปด้วยนะ ฉันต้องไปทำงานพิเศษอะ
ทำไมต้องไปทำด้วยล่ะ แค่เรียนก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ฉันต้องทำงานส่งตัวเองเรียนอะ
โอ้พึ่งแกนี่มันจะเก่งเกินคนไปแล้วนะ
นั่นสิ เรียนก็เก่งแถมยังขยันอีก
ฉันก็ทำงานเสิร์ฟเหมือนกันนะ เป็นเด็กเสิร์ฟอะต้องแบ่งเบาภาระที่บ้าน
จริงเหรอ แล้วแกทำงานที่ไหนอะ
ตอนนี้ร้านฉันกำลังปรับปรุงอะเดี๋ยวยังไงบอกอีกทีนะ ชอบเหรอ
บ้า ชอบอะไรเราไม่มี
แหม อาการออกซะขนาดนั้น
นี่ มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันก็ชอบคนในกลุ่มนั้นเหมือนกัน
แกชอบใครเหรอ
คนอย่างพึ่งจะชอบใครกันนะ นายก็หล่อดีนะ แถมยังเป็นนักกีฬามหาลัยด้วย ส่วนเป้ก็เป็นนักดนตรี ทั้งหล่อทั้งเท่ ตัดนิวออกไปเลย ไม่มีอะไรโดดเด่น
อีฟสรุปแกชอบใครอะ
ฉันขอไม่บอกได้ไหมอ่ะ แต่ว่า ไม่ใช่นิวแน่ๆ แกชอบนิวเหรอ
อืม แต่แกอย่าไปบอกปีใหม่กับบางนานะ ฉันกลัวโดนมันแซวอะ
แล้วนิวรู้ป่ะว่าแกชอบอ่ะ
ยังไม่รู้หรอก แต่ฉันว่าจะไปสารภาพเร็วๆนี้แหละ กลัวนิวแอบไปมีแฟนซะก่อน
เออพวกแก ฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่ามาเลยจ้ะเพื่อนสาว
ฉันว่า ฉันชอบนิวอ่ะ
ถ้าชอบอ่ะก็ลุยเลยค่ะเพื่อนสาวดิฉันสองคนอ่ะดันหลังให้เอง
อืม ว่าแต่ทำไมถึงชอบนิวอ่ะเป้กับนายหล่อกว่าตั้งเยอะ
ไม่รู้สิ มองไปที่กลุ่มนั้นที่ไรก็เห็นนิวมองมาตลอดเลยอะ
ฉันว่านะนิวมันต้องแอบชอบอีฟแน่ๆเลยอ่ะ
ของแบบนี้อย่าคิดเองเออเองนะคะ อีฟเชื่อฉัน แกชิงสารภาพรักก่อนนิวเลย
จริง ใช่ไหมพึ่ง อีฟอะทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ ถ้านิวไม่ตอบตกลงนะก็โง่แล้ว
ฉันปวดท้องอ่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คือว่า อีฟชอบนิวนะเป็นแฟนกับอีฟได้ไหม
ขอบคุณที่รู้สึกดีๆให้กันนะอีฟแต่ว่านิวคงเป็นแฟนให้อีฟไม่ได้อะ คือ นิวมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะขอโทษอีฟด้วยนะ พึ่ง พึ่งได้ยินที่นิวคุยกับอีฟแล้วใช่ไหม คนที่นิวบอกว่าชอบอ่ะ ก็คือพึ่งนะ
นิวชอบพึ่งเหรอ
ใช่ แอบชอบมาตั้งนานแล้วด้วย นิวรู้นะว่าพึ่งลำบากใจอ่ะเพราะว่าอีฟเป็นเพื่อนกับพึ่ง
ไม่ ไม่ใช่ เพราะว่าพึ่งกับอีฟอะไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป พึ่งชอบนิวนะ แล้วเรื่องเนี้ยอีฟก็รู้ด้วย
ไม่จริงอ่ะพึ่งมันโกหกพึ่งมีฉาอีฟ
พอเหอะอีฟที่เราสองคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะเพราะว่าแกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนต่างหาก
เออ ปากดีไปเถอะ คอยดูแล้วกันว่าปีใหม่กับบางนาจะเลือกใคร
ไม่เป็นไรนะพึ่ง
ฮะ ทำไมเพิ่งทำแบบนี้อ่ะ
ใช่ทั้งๆที่รู้ว่าอีฟก็ชอบนิว
พึ่งเขาคงไม่ชอบที่ อีฟมีทุกอย่างเหมือนพึ่งอ่ะ เรื่องอื่นยังพอทนนะ แต่เรื่องที่มาแย่งคนที่ชอบกันแบบเนี้ย นี่เขายังเห็นอีฟเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่คิดเลยนะว่าพึ่งจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
อย่าว่าแต่แกที่ไม่โอเคเลย ฉันก็ไม่อยากคบเพื่อนที่หักหลังเพื่อนกันเองแบบนี้หรอก
พวกเราไปนั่งที่อื่นกันเถอะ
อ้าวอีฟ วันนี้เป็นลุกเหรอ
อืม เบื่อลุคนั้นแล้วอ่ะ กลับมาแต่งเดิมๆดีกว่า
อีฟ แกอธิบายข้อนี้ให้ฉันฟังหน่อยสิฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
นี่ แกต้องหัดทำอะไรได้ตัวเองบ้างนะ ฉันไม่ได้มานั่งว่างอธิบายได้ตลอดอ่ะ
เอออีฟ ฉันว่าจะไปคาเฟ่ที่แกทำงานนะวันเนี้ย
ไม่ต้องไปหรอกฉันลาออกแล้ว
แกว่าอีฟมันแปลกๆป่ะ
นั่นสิ เหมือนไม่ใช่อีฟที่เรารู้จักเลยอะ
นิว เดี๋ยวเพิ่งไปซื้อน้ำก่อนนะ
นิว คือว่ามีอะไรติดคออีฟไหมอ่ะ ช่วยดูให้หน่อยสิ
อีฟทำอะไร กลับมานั่งโต๊ะแล้วเลย
อีฟ แกไปนั่งกับนิวทำไม
นิวอ่ะมันเป็นแฟนพึ่งแล้วนะ
นี่ พึ่งมันแย่งนิวไปจากฉัน พวกแกลืมแล้วเหรอ
ฉันเข้าใจนะว่าที่พึ่งทำอ่ะมันไม่ถูก
แต่ยังไงสองคนนั้นเขาก็เป็นแฟนกันแล้วก็อย่าไปยุ่งเลย
มันทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ ส่วนเรื่องไหนที่ฉันไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน
ฟังนะที่อีฟพูดหมายความว่าไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันว่าอีฟเปลี่ยนไปแล้วนิสัยก็ดูแรงขึ้น
หรือว่ามันคือนิสัยจริงของอีฟ
ฉันว่าเรื่องนั้นนะเอาไว้ก่อนดีกว่าเรารีบไปเตือนเพื่อนกันเถอะ
พวกเราก็ไม่โอเคหรอกนะสิ่งที่แกทำกับอีฟอะแต่ยังไงแกก็เคยเป็นเพื่อนพวกเราฉันก็เลยอยากมาเตือนแกอะ
จริงๆ แล้วฉันเคยเล่าให้อีฟฟังว่าฉันชอบนิว ก่อนที่มันจะไปเล่าให้พวกแกฟังอีกนะ
อ้าว
แล้วอีฟจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะก็รู้อยู่ว่าเพื่อนชอบก็เลยอยากแย่งเหรอ พวกฉันสองคนขอโทษนะ
งั้นพวกเราขอกลับไปเป็นเพื่อนกับแกได้ไหม
ได้สิ
ดีเลยแกจะได้ช่วยติวให้พวกฉันด้วย
เกรดเราจะได้ดีขึ้นเนาะ
นี่พวกแก ฉันมีเรื่องจะเมาอ่ะ
เรื่องพึ่งปะ
ใช่ เมื่อกี้นะ ฉันแค่จะเดินไปทักนิวเฉยๆ แต่พึ่งก็ดึงแขนไว้เลยอ่ะ แบบหัวเวอร์
เหรอ
ก็ใช่นะสิ นี่ขนาดอยู่คนละกลุ่มนะ พึ่งมันยังไม่เลิกอิจฉาฉันเลยอ่ะ
เลิกได้ก็เลิกนะนิสัยขี้อิจฉาเนี่ย
ใช่ไหม ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยายพึ่งถึงไม่ชอบฉันอ่ะ
ไม่ใช่แค่พึ่งนะที่ไม่ชอบแก
ที่ฉันบอกว่าให้เลิกนิสัยขี้อิจฉาเนี่ยฉันหมายถึงแกต่างหาก
อะไรเนี่ย แล้วพวกแกมาว่าฉันทำไมอ่ะ
ก็แกบอกว่าพึ่งอิจฉาแกใช่ไหมแต่ว่าที่ผ่านมาแกเลียนแบบพึ่งตลอดเลยนะ
อ้าวเมื่อวานเพื่อนก็ใช้กระเป๋าแบบนั้นเลยนี่
ใช่พึ่งใช้ก่อนแกอีก
นี่พวกแกจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปนั่งกับเพื่อนไง
แต่พึ่งมันไม่ใช่เพื่อนเราแล้วนะ
ใช่ก็พึ่งมันไม่ลดตัวมาคบกับคนอย่างแกหรอก
นี่พวกแกเป็นบ้าอะไรกันไปหมดเนี่ย แล้วอยู่ๆจะมาด่าฉันทำไม
ฉันว่าแกน่าจะรู้ตัวดีนะว่าทำอะไรไว้กับพึ่งบ้าง ไปเถอะทุกคนวันนี้เรียนเสร็จแล้วไปตี้กันไหม
พักตี้ค่ะ เย็นนี้เรามีนัดติวหนังสือกัน
สุธิดา ถ้าการสอบครั้งนี้คะแนนออกมาไม่ดี เธอมีสิทธิ์ติดเอฟนะ และไปจับคู่ทำงานส่งด้วย เพื่อนคนอื่นเขามีคู่กันหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์